สวัสดีครับ เดี๋ยววันนี้เราจะพาไปดูวิธีการสมัคร COOLTACK AI นะครับ ขั้นแรกนะครับ เข้ามาที่ Google นะครับ แล้วพิมพ์คำว่า COOLTACK AI นะครับ COOLTACK AI นะครับ ก็จะขึ้นอยู่ในตัวแรกเลยนะครับ COOLTACK AI ปึ๊บนะครับ ก็จะจิ้มได้หลายตัวหรือว่าคลิกได้หลายตัวนั่นเองนะครับ พาดูหน้าตาก่อนนิดนึงนะครับ อันนี้ก็จะเป็นแบบว่าเราอะลงทุนกับการทำคอนเทนต์ แบบมากมายหลากหลายรูปแบบอยู่หรือเปล่า แต่ว่าเราทำแบบไม่ต่อเนื่องอย่างเงี้ยครับ ก็จะมีคำถามต่างๆขึ้นมานะครับ อันนี้ก็คือหน้าตาของ COOLTACK AI นะ เดี๋ยวจะพาทุกท่านไปแบบเร็วๆนะครับ เพื่อที่จะให้ทุกท่านได้รู้วิธีการสมัคร ซึ่งจริงๆแล้ววิธีการสมัครนั้นง่ายมากครับทุกท่านนะฮะง่ายมากเลยนะครับ อันนี้ก็คือฟีเจอร์นะครับ รวมไปถึงราคาของแต่ละแพ็กเกจนะครับ เดี๋ยวจะมาอธิบายอีกครั้งหนึ่ง รวมไปถึงครับ Affiliate Program นะครับ with COOLTACK AI ตัวนี้สำหรับใครที่อยากจะ สมัคร Affiliate Program นะครับ ก็สามารถสมัครได้นะครับ รับค่าคอมมิชชั่นสูงสุดถึง 20% กันเลยทีเดียวนะครับ อันนี้ก็คือจะเป็นคำถามต่างๆนะครับ เอาล่ะครับทุกท่านเห็นหน้าตาคร่าวๆของตัวเว็บไซต์ของ COOLTACK AI แล้วนะครับ ต้องบอกว่าตัวเว็บไซต์ของ COOLTACK AI เนี่ยครับออกแบบมาเพื่อที่จะช่วยทุกท่านนะครับคิดคอนเทนต์ โดยเฉพาะเลยนะครับและที่สำคัญออกแบบมาเป็นภาษาไทยนะครับเนี่ยสร้างคอนเทนต์ใหม่ๆได้ทุกวันแล้วก็รวบรวมนะครับไม่ว่าจะเป็น โมเดล AI หลากหลายค่ายเอามาไว้ในนี้นะครับ ไม่ว่าจะเป็นตัว Claude ตัว Gemini ตัว GPT หรือ Perplexity เองก็ตามนะครับ เราเอาตัว Advanced ทั้งหมดเลยนะครับ เอามาไว้ในนี้เนาะอ่ะเดี๋ยวเราไปดูวิธีการสมัครเลยนะครับ ขั้นแรกคือจิ้มตรงคำว่าสมัครใช้งานฟรีนะครับ จิ้มเข้ามาปุ๊บนะครับ ทุกท่าน ตรงนี้นะครับทุกท่านจะได้รับฟรี 10,000 โทเค็นในการสมัครครั้งแรกครับ ในการสมัครครับทุกท่านจะต้องกรอกเบอร์โทรลงไปนะครับ กรอกเบอร์โทรลงไปง่าย ๆเลยนะครับ หลังจากนั้นพอกรอกเบอร์โทรเสร็จปุ๊บ ให้คลิกตรงคำว่ารับ OTP password นะครับ ทุกท่านจะได้ OTP 6 หลักส่งไปที่เบอร์โทรศัพท์มือถือนะครับเดี๋ยวผมได้มาแล้วผมก็จะกรอกนะครับ พอได้ OTP เสร็จแล้วก็ยืนยัน OTP password นะครับ เสร็จปุ๊บนี่เราก็จะเข้าสู่หน้านี้นะครับ กับการล็อกอินนะครับ กับการล็อกอินหน้าแรกนะฮะล็อกอิน คือมันจะเป็นแบบนี้นะครับ อันนี้คือลงทะเบียน ลงทะเบียนเสร็จปุ๊บ ถ้าเรามาหน้านี้ให้เราจิ้มคำว่าล็อกอินนะครับ ถ้าใครที่ลงทะเบียนเสร็จแล้วด้วยเบอร์โทรนะครับ ก็คือว่า ครั้งต่อไปนะครับ ก็ให้กรอกเบอร์โทรเดิมนะครับ ทีนี้ OTP ตัวนี้นะครับเราจะได้จากตรงไหนเอ่ยเราจะได้จากรหัส6หลักที่ส่งไปให้นะครับจะได้เป็นตัวเลข6ตัวนะครับเป็นตัวเลข6ตัว ซึ่งก็จะอยู่ในโทรศัพท์มือถือของทุกท่านแล้วถ้าทุกท่านอยากให้ user นี้จำไว้ในเครื่องเราก็ติ๊กตรงนี้นะครับ remember me นะครับบันทึกเก็บเอาไว้แล้วก็ล็อกอินเข้าระบบได้เลยนะครับ ก็จะสามารถ ตัวนี้ใครจะอัปเดตรหัสผ่านก็ได้หรือไม่เป็นไรก็ได้ผมจะอัปเดตนะครับเราก็จะเห็นฝั่งทางด้านนี้นะครับก็คือเป็นชื่อของเรานะครับคำว่าชื่อของเราก็คือจะเป็นเบอร์โทรศัพท์ของเรานะครับมี 10,000 โทเค็นนะฮะอันนี้คือค่าแนะนำนะครับค่า affiliate แก้ไขข้อมูลส่วนตัวนะครับหรือว่าจะเข้ามาเปลี่ยนรหัสผ่านตรงนี้ก็สามารถเปลี่ยนได้นะครับเราก็แค่เข้ามา ดูจิ้มตรงนี้นะครับแล้วก็ใส่รหัสผ่านเดิมแล้วก็ใส่รหัสผ่านใหม่ยืนยันรหัสผ่านใหม่แล้วก็เปลี่ยนรหัสผ่านนะครับถ้าเราอยากจะเปลี่ยนแต่ผมแนะนำว่าไม่ต้องเปลี่ยนนะครับเดี๋ยวเราจะจำไม่ได้นะครับก็ใช้รหัส6หลักที่ ส่งไปให้นะครับตัวนี้จะไม่มีใครรู้นะครับมีแค่โทรศัพท์มือถือเครื่องเราเครื่องเดียวเท่านั้นที่รู้นะครับทีนี้ ในส่วนของการใช้งานเดี๋ยวเราจะมาอธิบายกันอีกครั้งหนึ่งนะครับให้ทุกท่านได้เห็นหน้า ตัว COOLTACK AI ก่อนว่าเขามีหน้าตายังไงบ้างอันนี้หน้าแรกนะครับก็คือว่าเราสามารถพูดคุยกับตัว Chat AI เนี่ยได้เหมือนกับตัวโมเดล AI ต่างๆเลยนะครับตัว Generative AI ทุกตัวเนี่ยก็จะใช้โมเดลในการพูดคุยนะครับก็จะตัวเนี้ยพิเศษสุดก็คือว่า เราสามารถเลือกได้นะครับว่าจะเป็นตัว GPT หรือจะเป็น Claude ตัว Gemini ตัว Perplexity นะครับ ซึ่งตัวโมเดลต่างๆเหล่านี้เราจะอัปเดตตามรุ่นใหม่ที่ออกตลอดนะครับหรือโทเค็นหมดตัวเนี้ยโทเค็นนะครับถ้าโทเค็นหมดก็สามารถซื้อโทเค็นตรงนี้ได้ซื้อแล้วสามารถใช้ได้เลยครับง่ายมากๆเลยนะครับและถ้าใครที่อยากจะได้ค่าคอมถึง 20% นะครับก็สามารถเลือกซื้อ Partner Package แล้วก็ทักมาที่ LINE แอดได้นะครับตัวนี้ก็จะมีการสอนพิเศษให้นะครับเป็น private coaching นะครับว่าเฮ้ยเราจะใช้ตัว COOLTACK AI เนี่ยยังไงให้ได้ประสิทธิภาพสูงสุดนั่นเองนะครับรวมไปถึงนะฮะเราอยากสร้างคอนเทนต์อย่างต่อเนื่องเราจะทำยังไงนะครับตัวนี้เป็นแชท AI นะครับตัวนี้จะเก็บประวัติการแชทไว้ให้ตัวเทมเพลตเนี่ยครับทุกคนนะฮะก็จะมีหลากหลายรูปแบบเลยว่าเราอยากทำเทมเพลตแบบไหนคอนเทนต์ในการโพสต์สื่อโซเชียลต่างๆนะครับหรือว่าจะคิดหัวข้อไลฟ์สดนะครับหรือจะเป็นในส่วนของสคริปต์วิดีโออันนี้มีสคริปต์วิดีโอหลากหลายรูปแบบมากๆเลยไม่ว่าคุณจะมีสินค้าหรือมีบริการเนี่ยคุณสามารถเอามา กรอกลงไปแล้วให้ตัว COOLTACK AI เนี่ยครับรันสคริปต์ออกมา ซึ่งสามารถแปลงได้ถึง 3 ภาษา ไม่ว่าจะเป็นภาษาไทยกลาง ภาษาอีสาน แล้วก็ภาษาเหนือได้ด้วยนะครับ หรือว่าใครอยากได้คติธรรมสอนใจนะครับ อยากได้แฮชแท็กที่แบบว่าคนค้นหาขึ้นตามหลัก SEO นะครับ เดี๋ยวพวกนี้ผมจะมาอธิบายรายละเอียดให้ฟังเนาะ มีแคปชั่นการใช้งานการเขียนพาดหัว สรุปข้อคิดจากหนังสือนะครับ อันนี้สำหรับใครที่อยากทำ Affiliate จากหนังสืออย่างเงี้ยครับ เราแค่กรอกชื่อหนังสือลงไปนะครับ เราก็สามารถเลือกได้ว่าจะให้เขาสรุปมากี่ข้อนะครับ ตัวนี้ทำงานดีมากทุกคน หรืออยากจะเป็นคำคมสไตล์คนดังนะครับ หรืออยากจะเป็นคำคมจากผู้ใช้ชีวิตมาก่อนผ่านการใช้งานชีวิตมาก่อนแล้วอะไรอย่างเงี้ยครับ หรือแม้แต่กระทั่งคอนเทนต์เกี่ยวกับอสังหาริมทรัพย์ คอนเทนต์รีวิวแหล่งท่องเที่ยว หรือใครที่อยากเตรียมตัวไปสัมภาษณ์งานนะครับ มีให้หมดนะครับ หรืออยากจะคิดแคปชั่นเพื่อการโพสต์ Facebook เล็กๆ น้อยๆนะครับ มีให้หมดเลยนะครับนะฮะอันนี้คือในส่วนของเทมเพลตนะครับ อันนี้ก็จะเป็นการสร้างบทความนะครับ ถัดมาอันนี้จะเป็นประวัติการเติม ตัว โทเค็นนะครับ อันนี้เรามีให้ฟรีอยู่แล้วท่านละ 10,000 โทเค็นนะครับ 10,000 โทเค็นใช้ได้เยอะขนาดไหน ประมาณนะครับ 750 คำเท่ากับ 1,000 โทเค็น ถ้า 10,000 โทเค็นก็ประมาณ 7,500 คำนะครับ 7,500 คำ ถ้าใครอยากรู้ว่า750 คำต่อ 1,000 โทเค็นเนี่ย อยากรู้ว่าคำมันเยอะขนาดไหนก็ลองเอาไปเทียบดูใน Word นะครับ นี่รายได้ค่าแนะนำอันนี้จากการแบบ เราแชร์ลิงก์ Affiliate นะครับ ก็จะสามารถ Copy ลิงก์ตรงนี้นะครับ แล้วก็เอาไปแชร์ให้เพื่อนๆ แนะนำเพื่อนๆใช้ครับ ตัวนี้จะเหมือนกับว่าเราใช้ AI ชอบแล้วเราก็แนะนำเพื่อนใช้แค่นั้นเองครับนะฮะรายการถอนนะครับลิงก์โปรโมทแล้วก็บัญชีธนาคารตัวนี้เราสามารถกรอกลงไปได้นะครับ เราก็จะโอนเงินเข้าบัญชีตามที่ทุกท่านได้กรอกไป อันนี้ก็คือหน้าตาทั้งหมดคร่าวๆของตัว COOLTACK AI นะครับ หลังจากที่ทุกท่านสมัครสมาชิกเสร็จครับ